สวัสดีครับพบกับผม Tonmeechannel นะครับวันนี้ เรามาดูสถานการณ์น้ำท่วมกัน
มันอยู่เล็กนะพี่
ฮะตัดเหล็กนี่เหรอ
แม่นครับตะกี้ผมก้าวขาไปแล้วมันจิ้มน้อยนึงอ่ะ
อ๋อโอเคเดี๋ยวไอ้เช็คเถอะ ตอนนี้เรามาเช็คไฟกันนะครับ เช็ครั่ว โอ้ไอ้เหี้ยจะตกเองครับ
เข้าไปให้เนี่ยเข้าไปตรงที่ในของจอ
มีเหรอ
เนี่ยพี่ไอ้เงี้ยงน้อยๆเนี่ยสีเงี้ยงเนี่ย
แง่งไหนวะ
นี่ที่เล็งโผล่เข้ามาเนี่ยพี่
แล้วมันคืออย่างอ่ะตอนนั้นอ่ะ
ก็บอก อ๋อมันเป็นไอตัวอันนี้คือไฟ
ฮะ ไฟมันอยู่ลุ่มนี้อีกอ่ะ หาเอาไม้ยาวๆที่ไอ้จอดกันนะ เอามากันมั้ย เราจะทดสอบไฟกัน
มีไฟเหรอครับมันจะทดสอบไฟก็เขาก็จะไปลุยท่านอยู่
ไปยังเอาทดสอบไอ้จอดก่อนก็ได้
ฮัลโหลพุทธยืนถึงไหนแล้วเนี่ย
ถนนเกียร์
ไอ้ซื้อไม่จิ้มเลยอ่ะ
แค่คิดเออ คิดเล่นในปากกาเล่นเลยเนี่ยไปดู
ไอ้ถามว่าเส้นไม่จิ้มเนี่ยมันอยู่ก่อน ไอ้ปั๊บปั๊บ
แต่ละ
ดีอยู่ข้างนอก
ตัวตรงมัน
ไปเช็คดูเลยสิ
โอ๊ย
ไอ้พวกนั้นในครัวน้ำ
มีเหรอ
น้ำหลอนอะไรเหี้ยมที่มีไฟหรอ
ตอนนั้นลูกตีนผมว่า
อย่างไรสแตนเลสหรือเปล่า
นี่หลอดไฟ
ฮะ
นี่ใช่นะ เราเอาอาจารย์
เออ
ที่ใช้แบตเสียบได้หรอ
ใส่กระโปรงยังกลัว
เกียร์เสร็จปุ๊บได้เลยว่าตั้งหน้า
ครับ
นั่นเนาะมีเหรอ
เอามือตีข้างบนด้วยกัน
ลูกพี่ลงมาลงมาลงมา
เอี้ย โอ้ เออเอามือ
มามี
หมูมีฮะอันนี้แล้ว
ข้างล่าง ข้างๆอ่ะจิ้มจุจิ้มจิ้ม
เสาเหรอเสาเหรอ
พี่ไปได้กำเล็กขนาด
ต้องกำเล็กข้างบนด้วยอ่ะ
มีที่เน็ต
เออมันจะสายไฟนะพี่สายไฟอ่ะ
เดี๋ยวลงน้ำลึกนะ <laughs> จมมาเจ๊งในงานนะเว้ย
ขึ้นเหรอ
เราลองจีเล็กกันเนาะ
ได้แล้ว
ขึ้น แรงเอามือกำเลย
พี่เลี้ยงแม่ผมได้หรอล่ะ
ไฟสถิต
คนโดนทีมีเยอะแยะ
โอ้ไม่
ผมนี่นะ
มันมี
ตรงไหนอีกพี่ ก็ได้อีกปั๊บ
ไปลองจามนี้ก่อนนะ
กำลังจะก้าวขาขึ้นหน้า มันจืดซาซา ดอนนั่น
มาได้ถ้ามันมีนะบริเวณนี้โดนหมดแล้ว เออใส่นั่นจะหารอดน้ำบนเลยหัวเข้าไปแล้ว
เน็ตก้านี่เหมือนเน็ตก้า
ว่าเน็ตกำเดียวพี่ มันคาปุ๊บจะ
เก็บปุ๊บอะ อะไรหรอ
ไอ้จะได้ปากอ่ะ
ปลาไหลไฟฟ้ากับอ่ะ
แล้วเนาะ
ปลาไหลไฟฟ้ามาอยู่อย่างน้ำปิงนี่
เอียนมาก็
เออ เกิดมาสูงเลย
แล้วสปาโดนกันอ่ะ
สปาไหน
สปาสาม
โดนง่ายพี่
เข้าอยู่กะ
เข้ากัน
เข้าเลยเนี่ย
ครับ
เนี่ยมันอยู่ได้นะ
ได้แล้วนะที่
แล้วไอ้อมไอ้แบงค์เข้าไปได้กันล่ะ
เป็นไงล่ะ
ในห้องอะพี่
อันนี้จุกันดีครับ
ดันเข้าไปในห้องแล้วจับออกมาดันไปในห้องแล้วจับออกมาชั้นสองชั้นลงมาละชั้นบนให้ล้างอะไรกัน
มันมีพึกนะ
คึกเป็นยังไงอ่ะ มันมีคึกนะว่ะ
คือเกาะ อะไรอันนี้ก็จนเพดานอีกเดียว ไอ้จอดทำคอนเทนต์เตลลงน้ำไปนี่บอ
ตลอดโดนน้ำมันโลของลูกของหน่อย
เดี๋ยวรอให้หน่อยนะ
ฮะไอ้จอดทำคอนเทนต์เตลลงไปนี่บอ
ปัดไงปัด
เดี๋ยวผมถ่ายคลิปเพื่อนี่
ตัวดีเหรอ
เหมือนบาฮาน่ะติ้งลอยน้ำปิงอ่ะน่ะ
ไอเบลบอกว่าหรอ
จ้ะ
มันอะไรมันขี่คนอะไรอย่างเงี้ยครับ
มันมีอย่างเงี้ย
เออมีอย่างเงี้ย
เป็นผมนะถ้าอยู่ที่กุดวิวนะมันก็เอาไม้ตีมือมันนะคือมันขึ้นนะ
แบง
ตัวแม่ลูกพี่ตัวแม่ลูก
อยู่ก่อนนี่ไง
ทุกเอาแปลงอ่ะ
ได้เลยจ้า
อันเดียวพอ
มีน้ำที่สะท้อนเข้าตาหมดขนาด องศาใช่
ได้ลงยังพี่
ไปลงอยู่นี่
ไม่ได้สูงสุดหรอพี่ แจ็ค
ทะเลกะริเวอร์อะ
ก็มีพี่
ทะเลนี่เข้าห้องแอร์หมดเลย
ลองลงกับก็ได้ครับ
ริเวอร์นี่เข้าชั้นหนึ่งแล้วมันออก
ต้อง
ทะเลเรามีเข้าห้องแอร์นะ
ปีอนาคตนี้
ไม่รู้ว่าอีก
พ่อมันเริ่มแห้ง
วันหรือว่า2 วันถึงจะลดนะครับน้ำ ถ้าที่จริงถ้าฝนไม่ตกก็น่าจะลดแล้วนะครับวันนี้
ปีหน้าครับ
ก็เพิ่งมีแดดมาตอนสายๆนี้เอง
ว่าน้ำก็ต้อง อยู่ให้แค่ อยู่ที่ปีให้มัน
แล้ว
ที่
ตัวบราซิลพี่ไปเลยผมสอง
เนอร์
ลำหัวจัด
โอเค
มาครับกินข้าวกันครับท่านผู้ชม เพิ่งแหกขี้ตาตื่นมาก็ได้ไป กินข้าวละ อร่อยแล้วครับท่านผู้ชม จุดประสงค์คือข้างๆครับ ไม่ใช่ข้าว เขาล่อเรามาด้วย
แต่ว่าเปิดให้จองก่อนแล้วแทนอย่างเดียว
อะไรเนี่ยเขาเรียกอะไรเนี่ย
แล้วเนี่ยเดี๋ยวขึ้นมา
บียา
29นะครับ29หาแล้วก็ส่งรูปให้เรา
อันนี้ฝีมือใครครับ เชฟจอร์ดหรือว่าเชฟอะไรครับ
ชุบจอนชุบจอนหลีดน้ำหล่มหล่ม
<laughs>
ยังไงนะครับ
อะไร ฟ้าไอ้หนอ
ฟ้าแปลว่าอะไร
นั่นน่ะ
อ๋อ
เอาแผนเนี่ย
ฟ้าครับฟ้า
เปิดอยู่ร้านเดียว
ฟ้าแปลว่าหกนะครับ
ไม่ใช่มัน
อ่ะ
มัน หกอะไร
<laughs> ขึ้นมาออก
ฟ้าคือเสด็จใช่ไหม
ความ
ฟ้าคือเสด็จ
ความ ฟ้าคือหกนะพี่
ฟ้าคือเสด็จแบบ
พี่พูดอย่างกัน
ย่างข้าวพี่
ฟังหมดเรื่องเลยอะพี่
มากอย่ะ หมอมากอย่ะ
มากอะ
โอ้นึกว่ามากโห
เขาล่อผมมาด้วยไอ้
เปิ้นกินกันสดๆตกเอาใจมั้งเหรอ
เครื่องดื่มเนี่ย
ไม่ใช่ไม่จ่ายด้วยนะ
ก็
ไอ้เป็นคนสุดท้ายต้องจ่ายนะ
เออเดี๋ยวจะจ่ายด้วย
ชีหายแล้วกู
ไอ้แบงค์มันคำนวณมาหมดแล้ว
ลูกแม่คือมาก่อนน่ะ
แม่คืออย่าง
แม่คือ เนาะจบแล้วพี่
เออน่าจบเลย
เล่นมุกดึกกันนี้ก็ไปไม่ถูกเหมือนกันนะ
แม่คือ
แม่คือเมียของพ่อ
แฟน
เมีย
แม่คือแฟนพ่อ
แล้วพ่อมีเก้คำสาม
ไอ้เดี๋ยวเอานั่นก่อน เอาคุณก่อนเอาคุณสูงเหรอ คุณสูงเหรอหน้าเวทีนะ
เอาเวทีก่อนเวทีเสร็จละเวทีเดินไม่หยอกเวทีก่อน
เอาอันนั้นสูงเลยนะ น้ำกับรถบริก่อน
ไอ้เลงดูว่าน่าจะต้องเป็นเวทีก่อนแล้วก็มาเป็นอันเนี้ย
ราคาบ้างเออเอาละ
เลงแบบว่าเดียวกัน ฮะ
อ๋อ
พริกน้ำปลาเนาะ
นี่ก็
จะช้อนยันผีอ่ะ
พริกน้ำปลามันถึง
จะติดกันยังลำบากเลย พิเศษ
ก็ตีกูอยู่ไม่ได้
พี่มีแบบมีถุงยังชีพจะติดเหรอ
เออเนาะต้องมีแล้วเนาะ ฮะ
ถึงไม่ที่
มักเค็มตัว
ลำมันลำมักพริกน้ำปลา พริกน้ำปลาร้านนี้ลำนะ โปรโมทเหรอโปรโมทเหรอ
ชูรสกำเกิงโลอ่ะ
ชอบกินอยู่ร้านเดียว
<laughs>
ไอถุงเกิงโลนั่นใส่หมดอ่ะ
อืม กะโถพริกน้ำปลานะ
ไอถุงเจ้าอีกอ่ะ
อืม
โอ้ไอ2.5นั่นกะ
โอ้โห นี่นะครับเคล็ดลับความอร่อยของร้านนะครับ
ก็ตีไป
จะดีว่ายเป็นหลากมาไปเปิดขยู
สายเบ็ดใครวะ อะไร เนี่ยก็อย่าลงเน็ตวะ
น่ากินไหมครับท่านผู้ชม
พอมองกันตาว่าไก่ดีแล้วก็แสง
ข้าวกล่องของข้าว
ทรงหมอมากกว่าเอ้ยใจกินก็ได้ด้วย หมดละของเก่าหมดเก่าหมดละ
เขาน่าจะรู้สารหมดอ่ะ
เนี่ยผมเจอบ่อน้ำก่อน บ่อน้ำอ่ะ
เนี่ย
บ่อน้ำเก่าอ่ะ
หันลื้อหินออกมาแล้วนะครับ
หรือเป็นสุดก็ บ่อน้ำเก่าบ่อน้ำเก่า
ตั้งไหน
ไม่เลยพี่
ไอ้ของไหนวะ
ฮะ
ไอ้ของไหน
ห้องคือพี่ เนี่ยอย่างหัวเฮ้ย
กำกับงานกะ
ใจกำกับงาน
ฮะ
ใจกำกับงานห้อง ไปช่วย ยกของนี่อ่ะ ได้ละ
ไม่ได้แค่เลย
มัน
ฝนลงแล้ว
เหมือนมันจะตักโคลนไปเพิ่มอ่ะไอ้เจ้า
เพิ่มมันน้ำระบนเลยเอาตัดระบนนะ โดนอะไรวะ
ถ้าน้ำมันขึ้นมันนี่นะ
นี่ครับแต่เนี่ยมันห่วงไงหรอ จะได้ขนาดนั้นแล้ว
น้อยอ่ะมันเข้าถึงน้อยอ่ะ
มันลาดลงไปมุมปุ้นกันอ่ะ <coughs> มันต้องลงแหมน้อยไอ้ยอด
อันนี้ของได้เลย
เหล็กมันยืดกะ
เยอะพี่
เอายกขึ้นบนบ่น้ำยืดอ่ะ <coughs> อ๋อมันมีสาย
พอได้
รอน้ำมันลงเลย
นี่ <laughs> มากองกันอยู่ตอนนี้นี่
เน้นที่ตัว
เอาตีนรูปเสี้ยนตามตีนแหมเนาะ โอ้โห
เข้าบ้านเขาเลย
มันจะพ่นแล้วแม่
เอาละครับตอนนี้ก็ได้เวลาเคลียร์ เสร็จโคลนกันแล้วนะครับ พวกเดี๋ยวอาบน้ำเอา
อาบไหนนี่
น้องน้ำปิงกันน้องเปิดเลยอย่าง
ใส่ดีนี่
ฝนตกก็พี่ น้ำไม่ใช่น้ำมันลงอ่ะครับพี่ น้ำมันขึ้นมาแล้วมันลงอ่ะครับ
มันรถวิ่งครับ
มันวิ่ง
รถวิ่งครับ
มันโยนที่เขาอะ
เขาเดียว พี่รถน้ำเด้อครับ
รถมีนะมีคนขับหาไม่เจอ
ถ้าคุณครับ เดี๋ยวจอดฉีดเถอะ
ผมขับได้ครับ แต่นี่แต่ครับ
รถ6 ล้อเนี่ยโหขับได้เอา10 ล้อเลย
ไอเบลไปแล้วเดี๋ยวรอขอโทรศัพท์ก่อน
ฮะ
เขาว่าเดี๋ยว
ของนอกมาดูเพื่อนนอกให้เหรอแล้วเดี๋ยวรถอื่นเนี่ยมาเข้าร้านเหรอ
รถน้ำไม่จบเนาะ
ครับพี่ ผมดันให้กับเดียวนะมันมาก็คนขับมาพี่ เขาต้องดันเองมาก่อน เดี๋ยวผมจัดให้พี่ ไอ้ต้นนี้ถ่ายคอนเทนต์ไอ้เนอะ
ได้เหรอ
ปิดน้ำเลยเก็บแต่ยังปะ
ไม่อย่างมันหาไปเจอ
อ้าว
เฮ้ยเบลครับไป น้ำในรถเลย
เดี๋ยวส่งเบลไปต่อรถราคาที่นึง
พวกเราจะอะไรพี่กันอ่ะ
อันไหน
ที่มัน
เขาว่าของคือที่1,400
เดี๋ยวนี้1,200
1,400 เอาแล้วอ่ะ ไม่ ก็มันเรียก
รถน้ำแล้วนี่
อย่ากดแห้งอย่ากดแห้งเดี๋ยวไอ้ รถมันรุดข้อต่อนั้นต่อมดี เอ๊ะกู
นี่วิวตรงกันร้านขายร้านมัน
เขาได้คอนเทนต์ตกไปอยู่ตั้งหน้าไปกวาดพุ่งกว่า
มัน โดนก่ะ เนี่ยขนาดผมกายพี่มาได้เตียวกายพี่มาได้ผมยังโดนอ่ะ
เนี่ย ภาพ
นั่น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 มื่น
ต้องมีอากาศ ใช่บ้านของเขานี่เป็นต้น
ถามว่าที่ตรงไหน
ครับ
เดี๋ยวเปื้อนแหม
กลัวเปื้อนเหมือนกันนะ มาฉีดฝั่งนี้พ่อเลย
เนี่ยเกณฑ์กรอบไปเลยนะกรอบสี่เหลี่ยมน่ะไหลลงมาเลย
ไปเจอครับ
เหลี่ยม
นั่นแหละกับกรอบสี่เหลี่ยมนี่แหละ
ไปเจอ
คนละคันต้นแรงได้หรอเกณฑ์เป็นต้น
โคลนมันก็จะลื่นๆหน่อยนะครับท่านผู้ชม มัน เหมือนเราโดนหลอกยังไงไม่รู้เลยเนี่ย เมื่อกี้เขา หลอกล่อเรามาด้วยเบียร์นะ <laughs> ส่งมาในไลน์กลุ่มนะครับ เอาเบียร์มาล่อ รู้สึกว่าน้ำปีนี้นะครับจะเยอะกว่าปี ที่ผ่านมานะครับปี65หรือเปล่านะครับ ตอนที่ผมได้ ไลฟ์สดนะครับต้องลอง ไปดูคลิปเก่าดู ว่าน้ำเยอะกว่าปีนั้นนี่ฮะ
อันนี้ลงเวยเหมือนกันเนาะ
แม่ครับพี่บวยครับ อันถูกเข้ามานี่ก่อนนะครับ
เอาละครับได้เวลาอันสมควรละ
เอาทีละล้านเหรอ
ครับพี่ครับ
ทีละล้านนี่ก่อน ไม่บอกข่าวมันลงนี่เนาะ
จุดประสงค์ของการมาที่ร้าน
ทะเล เอลฟอนเนาะ
เอาพี่
แม่น นั่นละมีคนงานมีตีมที่คน ลุมช่วยอยู่คนงานก่อสร้างอยู่ใช่ไหม
เราเรื่องมาก
โอ้คนเต็มนั่นน่ะ
ชื่นใจ
แรงงานป่าเถื่อนทั้งนั้นน่ะ อันเนี้ยเราเอา นุ่มนวลไปก่อนในพื้นที่เราดี พวกเดียวน้องเอารถน้ำมาเนาะ แล้วก็คือเขาลง ขีดแล้วก็เคลียร์
10 โมงบอกเขาอ้ายเขามา
อมน้ำอมไหน
เราต้องดูรถน้ำก่อนว่าเรา
รถน้ำจะเข้าได้หลัง9 โมง รถน้ำนะ
ไม่มาเก่าเลย
9 ถึง 6 โมงเย็นอ่ะเขาเข้าได้
บ่ใช่แล้วเขาจะได้คิวกี่โมงเขาก็บอก
เราต้องจองแต่วันนี้เลย
เอาเลยครับ
เรานัดพนักงาน10 โมงเนี่ยเนาะ นัด
ที่แม่มัน
เอาละครับตอนนี้ก็
มันเฮียนนะคะ
ยกอย่างเดียวครับ เดี๋ยวไปอีกที่หนึ่ง อันนี้เราก็ยกให้หมดก่อน เอาละครับตอนนี้เราก็ได้ มาถึงสะพานนวรัตน์แล้วนะครับ ตอนนี้มาดูสักหน่อยว่าเป็นยังไงอ๋อฝั่งโน้นน้ำท่วมอยู่นะครับ โอ้โห ระดับน้ำยังสูงอยู่นะครับตอนนี้ ไฟบนสะพานก็ปิดแล้ว เอาละครับตอนนี้เราก็ได้มาถึงที่ทำงาน อีกที่หนึ่งละ ใครหัวยังครับคนเฒ่า
มีครับผม แล้วงานไปขายหมด
เอาลง
อ่ะ
จุผมป่ะ
น้ำท่วมหน้าก่อ
ได้
ฮะ
น้ำท่วมหน้าก่อ
หน้าบ้านไอ้เหรอ หน้าบ้านหน่อยหนึ่ง
ก่อนนั้นที่ห้อง
เอียงอยู่
เอียง
ไม่ที่จริง มันมีไอ้กล่องแก๊สบี้รองที่ขานะ
แก๊สบี้ลองนี่ละ
เหรอ
เอาเอง
อ่ะเอาขึ้น เป็นแม่เหล็กอย่างที
อยู่เหรอ
มันท่วมขึ้นเยอะไหมในเนี่ย
ยังหน่อยไม่เดี๋ยวนะ
อ๋อ
ไม่มีป่า ไม่ได้เอาไปอย่างแล้วกัน
เป๋ไงเอียงหน่อยเดียว
ได้แล้วมันมาที่เครื่องซักผ้าไป
อยู่ข้าว
เกือบไปไหนวะ
หัวเราะอะไรครับคุณหัวเราะอะไร
เกือบ
เล่นได้อย่างเนี่ย
ต้นไปเปิดปั๊มไป
ไปดูปั๊มกันไป
ปั๊มอย่างหมอ
ไปน้องบิว
ไป
ข้างบ้านอ่ะไป
ปั๊มอย่าง
ปั๊มข้างบ้านไง
ปั๊มอย่าง
ก็ปั๊มชุดขึ้นไปดาดฟ้า
บะหมี่ปั๊มชุดเนี่ย มีอยู่จะเจ็ดหลังห้องเจ็ด
เอาแล้ว ตกลงกันดีๆ
มันอยู่นี่เดี๋ยวปาไปพอปะ
ปั๊มชุดกับปั๊มดูด มาปั๊มดูดมีจะห้องหลังห้องเจ็ด
เอาอะไรมามั่นใจครับ ไป เดี๋ยวพาไปกันหมดเนี่ยไปดูกันไป
ก็มันเป็นลูกลอยอ่ะ
มันไม่ใช่นี่มานี่คุณโอม มา นี่อยู่นี่ ลุงครับ ลุง ขอมาพอปั๊มกันมาครับ อ๋อเสียบแล้วเหรอ มันบัดท่วมเนาะ บัดท่วมโดนมันเนาะ แต่ว่าโดนไงมันแล้วมันแห้งล่ะมัน
โดนน้อยเดียว
อ๋อทำอยู่ก่อนตอนนี้ อ๋อทำอยู่ครับขอบคุณครับลุง ติดต่อกับลุงข้างบ้านนะฮะ เป็นไงบ้างครับพี่แสง
สบายดี
ผจก.อยู่ไหนล่ะผจก.ฮะ เอาได้ข้าวกันคนละชุดเหรอครับ
ครับผม
อ๋อ สวัสดีครับ
อ๋ออยู่ใกล้คนเล็ก
เป็นไงบ้างครับคุณพี่ดุ๊กผจก.อยู่ไหนแล้วครับ อะ เมื่อวานที่นี่นะครับบริเวณนี้ก็ท่วมหมดนะครับเราได้ทำการปิดร้านไว้อะไร แล้วก็เพิ่งมาเคลียร์กันวันนี้นะครับ มีเหรอพี่แสง มีเหรอ
มียัง
พี่ปุ๊ก
อ๋อมีดีนะมันมา
อ๋อ
เขา ค่อยดีกว่านะ
<laughs>
ใจไอ้ฮอตสปอตตัวเก่ากันนะ
วันใดไอ้ดีวันใด
จะดีวันใดผมรู้ละเพราะว่าน้ำท่วมอยู่
น้ำท่วมสุดใหญ่เหรอนะ
ขวดเล็กอ่ะเขาว่าขวดเล็กที่
อ๋อ
สายไฟเบอร์มันขาด
ใน น้องสาโผล่ขึ้นมาหันหน้าหันตาหน่อยเนาะ เดี๋ยวไอ้เตียวเข้าไปก็ได้
เตียวไหมอ่ะ
น้องซากุระนะครับ เอาเสียหายหน่อยไง
รอใคร แหมเดี๋ยวนี้กลายเป็นบล็อกเกอร์ซะงั้น แล้วก็มาเป็นบล็อกเกอร์ในวันที่น้องตัวเองไม่ได้แต่งหน้าเนี่ยนะ
เอา พี่ก็เพิ่งตื่นมาไปกินข้าวแล้วก็กินเบียร์
นั่นแหละ วันหยุดเขาให้มาทำงานไม่มา เออ ที่ไหนนะ
มาเที่ยวไง
เอาไปหาเขาที่ริเวอร์ฟอนต์แบบเอ้ยริเวอร์วิวกัน
แม่น ฟอนต์น้องรู้ได้ไง
ใครจะไปกินเบียร์ให้ริเวอร์วิวฟอนต์ ฮะถามตั้ม
นะ
พี่คิดว่าหนูไม่ได้อยู่วงการนี่นานเหรอ
ไอ้ยะ
เอะไรไปดูเบียร์นะ
น้องก็คือขี้เราคนหนึ่ง
หนูก็เคยอยู่ในแวดวงนั้นมาก่อน
ไปละพี่ไปละ
<laughs> บาย
บ๊ายบาย บ๊ายบายนาย เอาละครับตอนนี้เราก็ได้เดินทางมากำลังจะถึงประตูท่าแพนะครับ อันนี้ไฟเขาตกแต่งไว้สวยงามแล้วก็ช่วงนี้ เขาจัดงาน อะไรของเขาเนี่ยเทศกาลดนตรีหรือเปล่านะครับตรงบริเวณประตูท่าแพ วันที่ 14 ถึง 29 กันยานะครับ จะมีตรงบริเวณประตูท่าแพนะครับ สะพานขัวเหล็ก อนุสาวรีย์สามกษัตริย์ห้างเมย่า นี่นะครับ ถึงแล้ว มีดนตรีให้ฟังนะครับ มีวันนี้แหละครับที่ฝนไม่ตกนะครับที่ได้ฟังดนตรีกันแบบ สบายใจ วันอื่นฝนตกนะครับ ครับสำหรับ วันนี้คลิปนี้ก็ขอ จบไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง Tonmeechannel ของเราด้วยครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ